กลับมาลุยกันต่อกับพิกัดกีฬาในข่าวเช้าช่วงที่ 2 นะครับ ไปดูที่ฟอร์มอันร้อนแรงของสโมสรคิงกรุงเทพมหานคร ที่ไล่ตบถล่มทีมไทยเดนมาร์กหนองเรือไปขาดลอยกับวอลเลย์บอล NOW26 อคาเดมีลีกวันแรกเมื่อวานนี้ครับ เป็นการแข่งขันนัดแรกของทั้ง 2 ทีมครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอล NOW26 อคาเดมีลีก 2016 กับการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในประเภททีมหญิงครับคู่ไฮไลท์ในการถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันของทีมคิงกรุงเทพมหานคร ดีกรีเหรียญเงินจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติล่าสุด เจอกับไทยเดนมาร์กหนองเรือครับ ผลการแข่งขันเกมนี้เป็นทีมคิงกรุงเทพมหานครที่ยกพลจากโรงเรียนสตรีนนทบุรี
เสิร์ฟค่ะทำได้ดีค่ะ เสิร์ฟไปที่ผู้เล่น
มายกชุดตอนชนะไปขาดลอยครับ 3-0 เซต
มา 2 ลูกค่ะ
25-23 25-14 และ 25-15 ถือว่าประเดิมเก็บ 3 แต้มแรก
เสิร์ฟสวยเลยทีเดียวค่ะลงตำแหน่ง
ของชนะไปได้อย่างสวยงามครับ ผลการแข่งขันในคู่อื่นทีมหญิงบางกอกกลาส
3-1นะครับ
ได้ค่ะมาที่ปีหลังค่ะ
VC ชนะสุพรีมชลบุรีอีเทค 3-1 เซต ทีมชายศรีสะเกษ VC ชนะเกษตรศาสตร์ VC 3-1 เซต และคอสโมเชียงราย VC ชนะนครราชสีมา 3-1 เซต ส่วนนี้คือตารางคะแนนหลังจากจบการแข่งขันนัดแรกของทุกทีมนะครับทีมชายครับจ่าฝูงตอนนี้เป็นเซนไซเทศบาลราชบุรี VC นั้นมีแต้มที่มากกว่าขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตามด้วยชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สและคอสโมเชียงราย VC ครับส่วนนักตบลูกยางหญิงนะครับเป็นจ่าฝูงนั้นก็คือ 3BB นครนนท์ตามด้วยคิงกรุงเทพมหานครและคอสโมเชียงราย VC ครับ วันเสาร์ที่นั้นจะหยุดพักการแข่งขันนะครับจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในวันเสาร์หน้าวันเสาร์ที่ 2 เมษายนครับคู่ถ่ายทอดสดนั้นจะเป็นการเจอกันของทีมชายศรีสะเกษ VC จะพบกับคอสโมเชียงราย VC ทางช่อง NOW26 ในเวลาบ่าย 2 โมงนะครับขณะที่อีก 3 คู่เหลือนั้นก็สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง YouTube ของช่อง NOW26 ครับเริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปครับติดตามกันได้ 2 ช่องทางครับทั้งทาง YouTube NOW26 แล้วก็ทางหน้าจอทีวีดิจิตอลครับช่อง NOW26 เช่นกันเวลาบ่าย 2 โมงนะครับติดตามกันได้วันเสาร์หน้าเสาร์วันที่ 2 เมษายนนะครับ